สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของการอัปเดต ในวันที่ 25 มีนาคมกันดีกว่าครับผม เรียกว่ามีการอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็มีการแก้ไขอะไรบ้างครับ ก็ไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนไปดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่น ๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินพร้อมดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเคครับผมสำหรับการอัปเดตวันนี้นั่นก็จะมีตัวของการที่อัพเสื้อดาวนั่นเองครับหลังจากที่เรียกว่ามีการอัพตัวของเสื้อดาวมานั่นเองครับมันก็จะมีการที่เรียกว่าตัวของฟังก์ชันต่างๆครับมันจะเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับหลังจากที่ทำการอัพตัวของเสื้อดาวแล้วครับมันจะมีตัวของฟังก์ชันเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นตัวของการที่บวก5บวก10แล้วก็บวก15ที่มันจะเพิ่มตัวของค่า status เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเองครับและนอกจากนี้ครับมันจะมีตัวของการที่หลังจากที่ทำการบวก8ขึ้นไปครับตั้งแต่บวก8เลยนะมันจะมีตัวของ status เพิ่มเติมนั่นเองครับเช่นตัวของเสื้อ Alloy Armor ตัวนี้ครับมันจะได้ตัวของค่า Ignore Def มานั่นเองครับอย่างละ 2%สูงสุดอยู่ที่ 16%นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นตัวของค่า M Pen อยู่ในเสื้อของ Wizard หรือว่าจะเป็นตัวของ Damage นั่นเองครับ Physical Damage แล้วก็ตัวของ M Damage นั่นเองครับที่อยู่ในตัวของเสื้อ stud ครับซึ่งสำหรับการอัพขั้นดาวนั่นเองครับมันจะมีการใช้ตัวของบอสต่างๆนั่นเองครับสำหรับใครที่เรียกว่าสามารถอัพได้ก่อนก็สามารถอัพได้เลยนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เรียกว่ารอเหมือนปอนครับก็สามารถรอตัวของ Battle Pass มาได้เลยนั่นเองครับซึ่งสำหรับตัวของ Battle Pass นั้นเรียกว่ามันจะได้ตัวของ Elite Stone of All Things นั่นเองครับที่จะทำให้เราสามารถใช้แทนค่าตัวของของบอสหรือว่าจะเป็นตัวของ Stone of All Things ที่ใช้แทนค่าตัวของของธรรมดานั่นเองครับและนอกจากนี้ครับผมมันมีการอัปเดตตัวของเวลาในการ Guild War มานั่นเองครับซึ่งตัวนี้ครับผมปอนก็ได้ลอง feedback ไปแล้วเนอะเพราะว่าอันนี้ครับมันจะเรียกว่ามีหลาย ๆ คนที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัวของเวลานั่นเองครับซึ่งตัวนี้ครับก็เป็นตัวของ2ทุ่มถึง3ทุ่มนะจะเป็นตัวของ War ธรรมดาครับแล้วก็ตัวของ66ครับผมแล้วก็ตัวของ WOC นั่นเองครับที่เปลี่ยนเวลามาเป็นจาก3ทุ่มเป็น2ทุ่มนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ครับเขาจะมีการทดลองเล่นกันก่อนครับผมแต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเวลาอีกนิดนึงนั่นเองครับต่อมาครับผมจะเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมนั่นเองครับซึ่งเป็นการอัปเดตที่เขาไม่ได้บอกไว้ใน patch note เนาะจะมีการอัปเดตเพื่อแจ้งมาทีหลังนั่นเองครับหลังจากที่ทำการ feedback ไปแล้วนั่นเองครับซึ่งอันนี้ครับหลังจากที่เรียกว่าอัปเดตตัวของ patch ใหญ่ครั้งนี้ครับจากตัวของ job ครับตอนแรกอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านใช่ไหมครับณตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ก็จะเรียกว่าหลายๆคนอาจจะเก็บเวลไม่ทัน แล้วก็เก็บ job ไม่ทันคนที่เวล 30 ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมซึ่งเขามีทำการส่งจดหมายมานั่นเองครับมีทำการส่งตัวของขวดชดเชยมานั่นเองครับผมหลังจากที่เรียกว่าอัป patch ตัวนี้ครับผมเขามีบอกว่า มีการปรับปรุงตัวของ Job EXP นั่นเองครับผมทำการเพิ่มตัวของ Job EXP เพิ่มขึ้นมาเนอะเพื่อปรับ balance ตัวของ Master Skill นั่นเองครับผมสำหรับใครที่เรียกว่าเก็บตัวของ Master Skill เร็วไปอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็มีการแจกชดเชยมานั่นเองครับผมซึ่งการชดเชยนี้ครับผมจะเป็นตัวของขวด Refine Job Potion มานั่นเองครับทั้งหมด 400 ขวดนั่นเองครับซึ่งตัวของขวด Refine ตัวนี้ครับผมมันจะเป็นขวดนี้นั่นเองครับหลังจากที่เรียกว่าได้ขวดมาใช่ไหมครับมันจะได้ทั้งหมด 400 ขวดเนาะซึ่ง 1 ขวดครับจะได้ตัวของค่า Job EXP อยู่ที่ 4 ล้านนั่นเองครับเราสามารถได้สูงสุดอยู่ที่ 1,600 ล้านนั่นเองครับถ้าได้ทั้งหมด 400 ขวดนะอันนี้ก็เรียกว่าจะทำให้หลายๆคนก็สามารถเปิด Master Skill ได้แบบรวดเดียวทีเดียวเลยนั่นเองครับโอเคครับผมและนอกจากนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่เปิดฟังก์ชันตัวของ VIP ไว้ตอน CBT นั่นเองครับสำหรับคนที่มีการเติมตัวของ CBT ไว้ประมาณ 100 M point นั่นเองครับก็จะได้ตัวของส่วนหางมานั่นเองครับซึ่งส่วนหางตัวนี้ก็จะเรียกว่าได้ตัวของค่า M Pen ครับแล้วก็ตัวของค่า Pen อย่างละ 3% ไปเลยนั่นเองครับเรียกว่ามันค่อนข้างแรงกว่าหางธาตุแล้วก็แรงกว่าหางที่เป็นตัวของหางสีฟ้านั่นเองครับสำหรับตรงนี้ก็เรียกว่าถ้าเกิดใครที่ยังขาดตัวของค่า M Pen หรือว่า Pen อยู่ก็สามารถไปซื้อมาใช้ได้ครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่อดใจรอหน่อยได้ ก็สามารถไปรอตัวของแฟชั่นกลางพรได้นั่นเองครับมันจะมีตัวของแฟชั่นที่บวกตัวของค่า Pen แล้วก็ M Pen เช่นเดียวกันครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับและนอกจากนี้ครับผมมันมีการอัปเดตฟังก์ชันตัวของเฟืองมานั่นเองครับเรียกว่าเขาไม่ได้บอกไปในตัวของประกาศนั่นเองครับแต่ว่ามันค่อนข้างดีมากๆนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ครับเรียกว่าหลายๆคนณตอนแรกๆเนอะมันจะมีการอัพซิกแซกไปซิกแซกมาใช่ไหมครับแปลว่าณตอนนี้ครับผมมันสามารถอัพแบบตรงๆไปได้เลยนั่นเองครับเช่นปอนจะอัพตัวของไลท์หมดนั่นเอง ซึ่งตัวของไลท์หมดนี้ณตอนแรกครับมันจะใช้ตัวของไอตัวของแต้มกิลครับมันค่อนข้างเยอะเนอะแต่ว่าตอนนี้ครับมันสามารถยิงตรงไปได้เลยนั่นเองครับเห็นไหมครับมันไม่จำเป็นต้องทำการซิกแซกต่างๆนะครับผมมันสามารถยิงเป็นเส้นตรงได้เลย และนี่ก็จะทำให้ทุกคนสามารถประหยัดตัวของเฟืองไปได้มากๆครับ แล้วก็ตัวของเหรียญกิลไปได้เยอะมากๆนั่นเองครับ โอเคครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับตัวของการอัปเดตในวันที่ 25 นั่นเองครับ เรียกว่ามันจะมีการอัปเดตแฝงเข้ามานั่นเองครับผมก็บางอย่างก็อาจจะทำให้หลายๆคนสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเรียกว่าสำหรับตัวของเฟืองเนาะเพราะว่าเฟืองก็ณตอนแรกๆครับใช้เฟืองค่อนข้างเยอะมากๆนั่นเองครับสำหรับตอนนี้ก็คือสามารถประหยัดได้ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองครับสำหรับใครที่ณตอนแรกครับอาจจะเหมือนปอนเนอะที่ตัวของ JNML เนี่ยครับผมใช้อยู่ที่ประมาณ 600 เฟือง แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 500 หรือ 400 เฟืองนั่นเองครับมันสามารถแบบว่าลัดเลาะแบบข้ามๆไปได้เลยนั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้ครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ